วันนี้มาดู Chevrolet Trailblazer ก่อนดีกว่า ก่อนจะดูอะไรมาดูนี่ นี่ตามมาตามมาดู นี่ยาริสมาใหม่ของเราอีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็นู่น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 น้อง Honda Jazz ของเรานะคะ แต่วันนี้เราจะพาไปดูอะไร Trailblazer เอาเรามาดู Trailblazer กัน อ่ะ ดูด้านข้าง ด้านท้ายเป็นไง โอ้โห สีดำดุๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง 4WD นะทุกคนเป็นตัวขับ 4 นะครับ และ Trailblazer เนี่ย อย่างที่ผมบอกครับว่าเขาออกแบบร่วมกันกับ Isuzu Mu X นะ ทุกอย่างภายในของการออกแบบก็จะออกมาในรูปทรงที่คล้ายกันหมดเลยนะทุกคน ตัวรถคันนี้ก็เป็น 7 ที่นั่ง รถสวยมากทุกคน อ่ะ ไป เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ภายในแล้วภายใน โอเค นี่มีกาบให้เหยียบด้วยนะ ตอนนี้ผมเหยียบบันไดอยู่นะทุกคน เหยียบมาปั๊บนั่งปุ๊บ โอ้โห เห็นแผงแกอี แผงตรงกลาง คิดว่า MU-X นะครับ เพราะเขาออกแบบร่วมกันไง อ่ะ คันนี้ก็เป็นขับ 4 เห็นไหม สามารถปรับได้นะว่าขับ 1 ขับ 2 ขับ 3 ขับ 4 ขับ 5 ขับ 6 ขับ 7 ขับ 8 เอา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 อะไรของกูเนี่ยเอาโอเค